เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ
ครับผม
พบกับ หมอขวัญนะฮะ
อันนี้หมอทำขวัญเลยใช่ไหม
หมอทำขวัญเลยพรภิรมย์ศิลป์นะฮะ
ใครจะบวชอ่ะ
ก็เดี๋ยวเนี่ย
โอ้จะมาแหล่
มาแหล่แบบพ่อไวพจน์เลย
เอาอยากฟังอยากฟังมานะคุณพรภิรมย์ศิลป์นะครับ
มา นี่คนนี้สุดยอด ตัวแทนพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ
นี่ทำขวัญนาคก็ได้เหมือนกันรับทำขวัญนาคอยู่
สุดยอด สวัสดีครับเชิญเลยครับ
โอ้ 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 คนที่ท่านรักบุตรสุดซาบซึ้งหญิงคนหนึ่งนั่นหรือเชื่อว่าแม่จำก็ได้ไหมน้อ มอสระมีไม้เอกชัยแน่แม่ของเราแม่คนเดียวจำง่ายหญิงชายรู้ชื่อคุณโหแม่แก แม่ของเขาคนที่รักเราแน่แม่ของเราเป็นแม่เก่าคนเดิมเริ่มเกิดมาใครที่ว่ารักเราไม่เท่าแม่ โอ้ ใครที่ว่ารักเราไม่เท่าแม่ต้องเลี้ยวแลสารพา ตัดปัญหาปากว่าเกลียดใจสมเพศเวทนาเลี้ยงลูกมาจนโต โอพระคุณโลกผู้หญิงควรเถิดไว้ใส่เนื้อหัวอย่าหลงผัวเลยแม่ แก่เจ้าเกิดเป็นชายทำทนายจะได้บุญบัวแทนคุณที่เลี้ยงมาข้าน้ำนม ขอบคุณครับผม วันนี้ศิลปินมากันเยอะ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้เป็นกำลังแรงใจครับผมวันนี้ นะครับเราก็มารำลึกถึงพ่อไวยพจน์นะครับซึ่งกับผมนั้นได้เคยพ่อไวยพจน์เป่ากระหม่อมไว้นะครับทำขวัญนาคอาจารย์
ครับผม
พ่อไวยพจน์เป่ากระหม่อมไว้
ก็เป็นลูกศิษย์พ่ออีกคนหนึ่งว่างั้นเถอะ
ครับผมวันนี้เลยก็มาร่วมนะครับรำลึกถึงพ่อกัน
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณแฟนเพลงของพ่อทุกคนทุกคนนะครับวันนี้ที่มาร่วมรำลึกถึงพ่อกันเนาะ
ครับผม
เอาแค่นี้ดีกว่าอาจารย์นักร้องเยอะ
ครับผมนักร้องเยอะขอบคุณสำหรับคุณพรภิรมย์ศิลป์นะ
ขอบคุณครับ
ตบมือสักครั้งหนึ่ง
ขอบคุณ
คร
นะฮะก็
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เป็นศิลปินผู้มีน้ำใจ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ท่านหนึ่ง
คุณพรภิรมย์ศิลป์